สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า นี่สิพาเข้าสวนจ้า โอ้ อุ๊บ เบิ่งแหน่ พลูหม่อนปีนี้ดกดกจ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่ มันเป็นมืดๆ เนาะจ้า มันสิมองบ่ค่อยเห็น โทษเด้อ พลูหม่อนดกคักพี่น้อง นี่ อันนี้พลูหม่อนลูกสีแดงจ้า ดกคักพี่น้อง แต่ว่าดกคักอีหลีปีนี้ ดกจนง่าสิหักอีกพู้นล่ะ เบิ่งทรงปีนี้ เพราะว่าปีที่แล้วมันบ่เป็นเนาะจ้า นี่ ดกคัก สิเข้าสวน เข้าสวนไปเบิ่งผักชี ผักใบแมงลัก ปลูกใบแมงลักไว้ คือได้ผักอีตู่ <laughs> เอ้ย เว้าผิด ปลูกใบแมงลักได้ไว้ คือได้ผักชีลาวน้อยเนาะ ดกคักพี่น้อง เต็มเลยเด้เนี่ย ปลูกพลูหม่อนพู้นน่ะ อันนี้ง่า ย้านง่ามันหักอยู่ เดี๋ยว แม่นหมดเลยล่ะพี่น้องพู้นน่ะ ดกเต็มต้นเลยพู้นน่ะ โอ้ย ทางนี้พลูหม่อน ทางนี้พลูหม่อน ทางพู้นดอกแคจ้าพี่น้อง ดอกแคบานเต็มเลย ดอกแคบานเต็มเลยจ้ะ เบิ่งแหน่ เห็นบ่ โอ้ย หลายคัก กินบ่ทันดอก มันหลายโพด สิพาย่างไปเบิ่งสวนผักเนาะจ้ะเนาะ ตามกันมาเลยจ้ะ ย่างไปเบิ่ง เบิ่งผลไม้ เบิ่งดอกผักแคฝรั่ง สิพากันย่างไป สิพาย่างไปเบิ่งจ้า ย่างเบิ่งสวนน้อยๆ ก่อนเนาะ สวนผัก ก่อนสิไปรับวัคซีนเข็มแรกพี่น้อง วัคซีน สิฉีดวัคซีนเข็มแรก เบิ่งเด้อค่ะ ปลูกใบแมงลักไว้ คือได้ผักชีลาวขึ้นมาเต็มเลยพี่น้อง สวนผักมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ บ้านผัก เว้าผิด โอ้ย อุ้ย เบิ่งแหน่ เห็นบ่จ้ะ มันห้องมืดๆ เข้ามาในนี่ มันห้องสิเป็นมืดๆ แหน่เด้อจ้ะ ปลูกใบแมงลักไว้พี่น้อง เบิ่งแหน่ ปลูกใบแมงลักไว้ คือมาได้ผักอีตู่ เอ้ย <laughs> เว้าผิดอีกแล้ว เว้าผิดประจำ เป็นเว้าผิด โอ้ย งึดเจ้าของคือกันล่ะจ้ะ ปลูกใบแมงลักไว้ คือได้ผักชีลาวขึ้นเต็มเลยพี่น้อง เบิ่งแหน่ ถ้าผักอีตู่ก็ขึ้นอยู่ กำลังสิงามนี่จ้ะ นี่ แต่ผักชีลาวน่ะบ่ได้ปลูกเด้จ้า เม็ดมันร่วงมันก็ขึ้นของมันเอง หดน้ำพรวนดินมันก็ขึ้นของมันมาเอง ปลูกปีเดียวได้กินตลอด ได้กินตลอดจ้า ถ้าเม็ดมันร่วงลงดินนะ แล้วก็เฮาก็พรวนดิน อันนี้ก็โหระพา แต่โหระพาบ่ทันงามปานใด โหระพาบ่ทันงามเท่าผักอีตู่ ผักอีตู่ก็ขึ้นงาม อันที่งามๆ สุดก็คือนี่แล้ว ผักชีลาวเฮานี่แหละจ้ะ งามอีหลีเด้เนี่ย อีกประมาณ 3-4 มื้อก็สิเริ่มเก็บได้แล้วจ้านี่ นี่เบิ่ง มา เข้ามาในนี่มันสิเป็นมืดๆ แหน่เด้อจ้า ในบ้านผักเนาะ งามอีหลีติพี่น้อง เฮ้ย งาม สะออน ผักชี ต้นพริกกะ อันตัวทากมันมากินอันใบมันนะจ้ะ ต้นพริก แต่ละมันเริ่มออกหน่วยแล้วล่ะจ้ะนี่ สองต้นพริกที่นี่ล่ะจ้ะ ลูกป้อมๆ ดอก ลูกมันป้อมๆ ลูกมันบ่คือพริกบ้านเฮา พริกที่นี่ นี่ มันออกอัน ลูกออกอันหน่วยแล้วจ้ะ ดก ก็บ่ดกดอก ก็ถือว่ามีอยู่ อุ้ย เบิ่งแหน่ ก็มาสะออนผักชีคือเก่านี่ล่ะจ้ะ อุ้ย ผักชีงามค่ะ ผักชีลาวใส่แกงอ่อมกินกับขนมจีน อุ้ย ผักอีตู่ข่อยก็กำลังขึ้น เฮาต้องเด็ดนะ แต่มันกำลังแตก ผักอีตู่ปลูกไว้ประมาณ 20 ต้นนี่ล่ะ งามอยู่พี่น้อง อันเม็ดมันร่วงปีที่แล้วมันก็ขึ้นนำจ้า ใบแมงลัก อันนี้เม็ดร่วงของปีที่แล้วมันก็ขึ้นมาหลายต้นอยู่นี่ นี่ อันนี้ก็เม็ดร่วงมันก็ขึ้นของมัน นู่น อันนั้นก็เม็ดร่วงจ้ะ สอง มันขึ้นของมันอยู่ โอ้ โอเคนะจ้ะพี่น้อง พาเบิ่งสวนผักหน่อยๆ ก่อนสิไปฉีดวัคซีนเข็มแรก โอเคนะจ้ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำแหน่เด้อจ้ะเด้อ มาพามาเบิ่งสวนผักน้อยๆ ผลไม้ ดอกแคฝรั่งในบ้านนี่แหละจ้ะ โอเคนะจ้า แค่นี้แหละจ้ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ